สวัสดีค่ะ พบกับมอส Cinnamon Girl อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มอสจะมาสอนการแต่งตา 3 มิติค่ะ อย่าเพิ่งสงสัย ว่าทำไมมอสถึงบอกว่าการแต่งตา 3 มิติ คือจริงๆมันก็คือการ แต่งตาโดยใช้ eye shadow ปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าที่มอสเรียก3มิติก็คือ เห็นใช่ไหมคะว่ามีคิ้ว3มิติอะไรพวกนี้คือจะใช้คำว่า3มิติกันก็คือ3มิติคือการมองแล้วเห็นมันเหมือนแบบ เป็นแสงเงาที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูมีมิติอะค่ะดูแบบมีลึกมีตื้นขึ้นมามดก็เลยเรียกว่าการแต่งตา3มิติ ก่อนอื่นต้องบอกว่า เราต้องเลือก eye shadow นะคะ สักประมาณ3เฉดสีก่อน มันถึงจะกลายเป็น3มิติได้นะ เราก็มาดูกันว่าเฉดสีไหนที่มันจะเป็นเฉดสีที่ ไล่กันสวยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็คือเราต้องเลือกสีออกมาก่อนนะ สมมุติว่ามดอยากแต่งสีโทนน้ำเงินนะคะ เราก็มีน้ำเงินกับขาวมุกแล้วใช่ไหมเราควรจะเลือกอีก เฉดหนึ่งเพื่อมาเบลนสีนะคะ อย่างเงี้ยมดก็จะเลือกจับคู่กันมาแบบนี้ ก็จะมี ขาวมุก มีน้ำเงินเข้ม แล้วก็มีเทาหม่นๆ เราก็จะได้3เฉดสี นะ หรือถ้าเราอยากจะแต่งโทนน้ำตาล โทนน้ำตาลนะคะ มีโทนน้ำตาลนี้ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็สีออก เหลืองเหลืองน้ำตาลนะคะ เราก็ควรจะหาอีกสีหนึ่งมานะ เพื่อความสนุกมดก็จะจับสีนี้มาค่ะ มันจะเป็นสีเขียวกากี แล้วก็มีสีน้ำตาลส้มหน่อยนึง มันก็คือจะเป็น3เฉด3เฉดสีนะ ถึง4เฉดสีก็ได้นะคะ หรือ คุณจะ3มิติแบบ แปลกไปเลย ก็ มีสีเบสิกอยู่นะ เป็นสีออก สีน้ำตาลอม เขียวหม่นๆนะคะ เรามีสีเบสิกนี้อยู่นะ เราอยากจะ3มิติ เราก็หยิบสีนี้มา ดึง ก็จะเป็นน้ำตาลอมเขียว เทาๆ แล้วก็ออกสีไข่เหลืองๆส้มๆเล็กๆนะคะ มันก็จะได้3สีเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้โมจะลอง แต่งสีนี้ให้ดูกัน นะคะ เป็น3มิติโทน smoky ออกน้ำเงินนิดๆนะ ค่ะก่อนอื่นเราก็เลือกแปรงมาแบบ4หัวนะคะ เป็นหัวใหญ่สำหรับเบนพื้นที่โดยรอบ หัว เป็นเหมือนดอกบัว2แบบ คือดอกบัวแบบฟูๆเนี่ยก็คือไว้ลงโหนกคิ้วนะคะ ไว้เบนสีให้กลืนกัน หัวแบบนี้ หัวแบบแหลมๆหน่อย ไว้คัดเบ้าลงสีหนักนะคะ แล้วก็ หัวเล็กเป็น เห็นไหม เป็นแปรง liner ค่ะ โอเค เริ่มกันเลย นะ เราจะใช้ สีอ่อนนะคะ ลงทั่วเปลือกตาก่อน จากนั้นนะคะเราจะแตะสี ที่ออกเป็นประกาย เทาๆนะคะ โดยใช้แปรงนี้แตะ ค่อยๆไล่เป็นรูป ครึ่งวงกลมค่ะ เพื่อให้เห็น เนี่ยค่ะเราใช้หัวแปรงนะคะ กดลงไป ที่หนังตาแล้วก็ไหลลงไปเพื่อให้เกิด กระบอกตาขึ้นมา แตะสีน้ำเงิน นิดนึง แค่แตะไปแค่นิดเดียวค่ะ ลงช่วง หางตานะ คัดเป็นเบ้าเหมือนกันนะคะ แปรงหัวแบบนี้ แตะสีนี้เพื่อจะเป็นสีช่วงโหนกคิ้วนะคะ ด้วยการลงสีที่เป็นคู่สีของสีน้ำเงินนะคะ เราใช้หัวแปรง พู่กันนี้ก็ได้ แต่สีมุกเนี่ยค่ะ ลง หัวตา แล้วไปย้ำตรงช่วง กลางตานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วใช้แปรงไลเนอร์หัวเล็กนะคะ แตะสีน้ำเงินค่ะ ค่อยๆไล่สีจากหางตาเข้ามา เราใช้นิ้วแตะไว้ที่โหนกแก้มนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อ ลองรับน้ำหนักของ แปรงนะคะ ส่วน ด้านบน ไล่ไปให้ใกล้ๆกับขอบตามากที่สุดนะคะ เพื่อให้ดู ยิ่งมีมิติมากขึ้นนะคะ แตะสีน้ำเงินแล้วก็ลงเฉพาะช่วง หางตาค่ะ เพื่อให้เกิดเหลือบสี 3 สีนะ เราจะเห็นว่า สีเทาโดนกลืนหายไปใช่ไหมคะ เราก็แตะสีเทามาอีกครั้งหนึ่ง ไล่มาอีกสเต็ปหนึ่ง แบบนี้ สุดท้ายค่ะ แตะคู่สีสีมุกคู่สีของสีน้ำเงินนะคะ ลงไปตรงช่วง นี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เก็บรายละเอียด ด้านล่างนิดหนึ่ง ให้ดูวิบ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 นิดนึงค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับการแต่งตาแบบ3มิติก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยหมดใช้คู่สีโทนเทากับน้ำเงิน แล้วก็สีมุกนะคะ แต่งตาได้เป็นแบบนี้นะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ว่าพอเราแต่งตาที่ให้ดูมีมิติแต่เงาเกิดขึ้นเนี่ย รูปตาเราเนี่ยมันจะดู ชัดมีลึกมีตื้นมากขึ้น ถ้าเทียบกับด้านที่ไม่แต่งนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อน คราวหน้ามดจะมาสอนปัดขนตา3มิติกันค่ะ โอเค ติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ